หากพูดถึงปัญหาของสภาพแวดล้อม คนส่วนใหญ่มักมองถึงการตัดต้นไม้ทำลายป่า ปัญหาน้ำเน่าเสีย หรือมลภาวะเป็นพิษ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีผลกระทบต่อสภาพความเป็นอยู่ของผู้คนในสังคม พร้อมๆ กับร่วมกันหาแนวทางการแก้ไข เช่น การรณรงค์ไม่ให้มีการเผาขยะ การปลูกป่าทดแทน หรือปลูกจิตสำนึกให้กับเยาวชนในการร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในรูปแบบต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่มองตัวปัญหาและแนวทางแก้ไข ที่อาจมองข้ามสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมเหล่านั้น สาเหตุหลักของการเกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมได้แก่ 1. จำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้น 2. การขยายตัวทางเศรษฐกิจ 3. ความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี 4. เกิดจากภัยธรรมชาติ วันนี้จะยกตัวอย่างเกี่ยวกับสาเหตุหลักของปัญหาจากสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในสังคมไทย ไม่ว่าจะเป็นจำนวนประชากรที่เพิ่มมากขึ้น หรือการขยายตัวทางเศรษฐกิจ ในหัวข้อผลกระทบต่อชุมชนที่เกิดจากการตั้งนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดในโครงการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคตะวันออก กรณีของเทศบาลเมืองมาบตาพุด อำเภอเมือง จังหวัดระยองค่ะ ก่อนที่จะมีการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด สมัยก่อนนั้นคนในชุมชนมีความสามัคคีกันดี ทำกิจกรรมร่วมกัน ร่วมแรงร่วมใจกันดี เวลามีงานไม่ว่าจะเป็นงานทำบุญ งานบวช ก็จะมาช่วยกันดี อุทิศเวลา แรงงาน เงิน ทรัพย์สิน เพื่อวัดในชุมชน เช่น งานประจำปีของวัด คนในชุมชนก็จะไปช่วยกันเป็นวันๆ คืนๆ อีกทั้งยังมีการช่วยกันสอดส่องดูแลทรัพย์สินของคนในชุมชน ตลอดจนทรัพย์สินของเพื่อนบ้าน โดยพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน
ต่อมานะคะเรามาดูข้อดีในการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดกันเลยนะคะ ข้อดีนะคะก็คือจะทำให้เศรษฐกิจดีทั้งในระดับประเทศแล้วก็ระดับภูมิภาคนะคะ มีความเจริญเข้ามาในชุมชนค่ะ เศรษฐกิจในชุมชนเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยจะเติบโตขึ้นค่ะ การคมนาคมนะคะก็จะมีความสะดวกสบาย คนในชุมชนก็จะมีงานทำค่ะทำให้เกิดอาชีพใหม่ๆในชุมชนนะคะ ซึ่งจะเป็นผลดีนะคะต่อผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการค้าขาย ห้องเช่า โครงการหมู่บ้านจัดสรรนะคะ แล้วก็จะทำให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยมีงานทำมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ก่อให้เกิดรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ ต่อมานะคะเราก็มาดูผลกระทบนะคะที่เกิดขึ้นในการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดกันเลยนะคะ ก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยได้รับผลกระทบโดยตรงเลยค่ะ จากการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็จะทำให้เกิดชุมชนแออัด ค่าครองชีพนะคะก็จะสูงขึ้นค่ะ แล้วก็เกิดมลพิษทางอากาศ ส่งผลกระทบทางด้านสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆแหล่งนิคมอุตสาหกรรมนั้นๆนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดโรคภัยต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดทางเดินหายใจนะคะ โรคภูมิแพ้ ประชาชนแฝงก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เกิดปัญหาต่างๆ ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ การจราจรหนาแน่น อุบัติเหตุเพิ่มขึ้น การลักขโมยเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีการแพร่ระบาดของยาเสพติดเพิ่มมากขึ้น ก็จะก่อให้เกิดความไม่ปลอดภัยในด้านชีวิตและทรัพย์สินนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาพูดถึงผลกระทบทางสุขภาพนะคะ ในส่วนแรกนะคะเราจะไปดูกันที่ทางด้านร่างกายกันก่อนนะคะว่าก่อนที่จะมีการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยคนในชุมชนก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะปกติเลยค่ะ แต่ว่าหลังจากการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมนะคะ เราจะพบได้ว่าประชาชนส่วนใหญ่เลยนะคะ จะมีภาวะการเจ็บป่วยจากมลพิษของโรงงานอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะคะโรคภูมิแพ้ผื่นคันค่ะ และที่สำคัญนะคะก็เป็นโรคมะเร็งอีกด้วยค่ะ ซึ่งนะคะการที่เกิดโรคเหล่านี้เนี่ยอาจจะมี ในช่วงของโรงงานเนี่ยอาจจะมีการปล่อยสารเคมีต่างๆออกมานะคะ โดยเฉพาะในตอนกลางคืนค่ะ อาจจะมีการปล่อยก๊าซออกมาค่อนข้างมากนะคะ ซึ่งจะเป็นช่วงที่ฝนกำลังตกค่ะ โรงงานก็จะปล่อยก๊าซออกมามากกว่าปกติเลยค่ะ เพื่อที่จะทำให้น้ำฝนเนี่ยชะล้างก๊าซพิษ หรือว่าสารเคมีต่างๆ เหล่านั้นใช่ไหมคะ แล้วก็จะทำให้เกิดการปนเปื้อนต่อพื้นดินและแหล่งน้ำตามธรรมชาติค่ะ เมื่อประชาชนนะคะเกิดปัญหาทางสุขภาพร่างกายที่กล่าวมาแล้วเนี่ยก็จะส่งผลกระทบให้ประชาชนเนี่ยมีรายจ่ายเพิ่มมากขึ้นในส่วนของค่ารักษาพยาบาลนะคะ เนื่องจากคนในชุมชนเนี่ยมีสุขภาพที่อ่อนแอลงไปมากกว่าเดิมค่ะ บางครั้งนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นโรคไข้หวัดเนี่ยอาจจะมาซื้อยาครั้งหนึ่งแล้วก็หายนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยสังเกตเห็นได้ว่านะคะ จะมีการซื้อยาติดต่อกันนะคะ เพราะว่าเหมือนเริ่มที่จะรักษายากขึ้นแล้ว บางกรณีนะคะอาจจะมีการไปรักษานะคะถึงโรงพยาบาลแล้วก็จะทำให้มีค่าใช้จ่ายเนี่ยเพิ่มมากขึ้นค่ะ ในส่วนของผลกระทบต่อสุขภาพจิตนะคะ ก็จะมีผลกระทบโดยตรง แล้วก็ผลกระทบโดยอ้อมจากการพัฒนาอุตสาหกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ปัญหามลพิษ ปัญหากลิ่นเหม็นโรคภัยไข้เจ็บ อุบัติเหตุนะคะ หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆนะคะ จะทำให้ประชาชนในชุมชนนะคะ เกิดความวิตกกังวลค่ะ แล้วก็ความวิตกกังวลของคนในชุมชนนะคะ ก็จะเกิดจากความไม่มั่นใจในความปลอดภัยค่ะ ซึ่งจะอยู่ในจิตสำนึกของคนในชุมชนเกือบทุกคนเลยนะคะ โดยเฉพาะ ผู้คนที่อาศัยอยู่ในชุมชนที่ติดแล้วก็รอบๆนิคมอุตสาหกรรมนะคะ อาจจะมีการกลัวการเกิดเหตุระเบิดนะคะ หรือว่าสารเคมีที่โรงงานปล่อยมาในทุกๆวันนะคะ เมื่อเกิดเหตุการณ์เหล่านั้นขึ้นนะคะ ก็จะทำให้พวกเขาเนี่ย เกิดความวิตกลงไปอีกนะคะ แล้วก็เหมือนจะทำยังไงก็ทำไม่ได้ก็ต้องทนนะคะ อยู่ร่วมกับโรงงานให้ได้นะคะ ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนนะคะ เพราะว่านั่นก็คือบ้านของเขานะคะ ก็คือชุมชนเดิมของเขาเองค่ะ รวมถึงเขาอาจจะมีการรู้สึกสูญเสียสภาพแวดล้อมดีๆ แล้วก็ทรัพยากรดีๆไปนะคะ แล้วก็ อาจปัญหาเหล่านี้อาจจะสะสมใช่ไหมคะแล้วก็เกิดความทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นเกิดความเครียดมากขึ้นนะคะที่ต้องทนใน เหตุการณ์เหล่านั้นค่ะในส่วนของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะคะจะเป็นผลมาจากการเพิ่มขึ้นของจำนวนโรงงานทำให้การจ้างงานในนิคมเนี่ย เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมคนก็เข้ามากขึ้นนะคะคนก็เข้ามาในชุมชนเพิ่มมากขึ้นปัญหาต่างๆนะคะก็จะตามมาเกิดความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะคะ ปัญหานะคะเราก็จะมาพูดในเรื่องของปัญหาการลักขโมยก็คือพอคนต่างถิ่นเข้ามาอยู่ในชุมชนคนก็จะมากหน้าหลายตาของเล็กๆน้อยๆที่ตั้งไว้ก็อาจจะหายบางบ้านก็อาจจะมีการลักขโมยเกิดขึ้นค่ะแล้วก็ในส่วนของปัญหายาเสพติดเป็นต้นเหตุเลยนะคะที่ก่อให้เกิดปัญหาต่างๆตามมานะคะ อาจจะเกิด ปัญหาที่กล่าวไปเมื่อกี้ก็คือการลักขโมยมั่วสุมสร้างความเดือดร้อนนะคะลูกหลานก็อาจจะแบบ คล้อยตาม ไปเสพยาไปด้วยนะคะแล้วก็ส่วนของการพนันก็อาจจะมีแหล่งมั่วสุมเพิ่มมากขึ้นของคนในชุมชนค่ะแล้วก็ปัญหาสุดท้ายที่จะพูดถึงนะคะก็คือปัญหาอุบัติเหตุการจราจรค่ะตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาหนึ่งเลยนะคะที่เกิดขึ้นมากตั้งแต่มีการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมเกิดขึ้นค่ะ เมื่อประชากรแฝงเข้ามาอาศัยแล้วก็ทำให้คนในชุมชนเนี่ยอยู่กันมากขึ้นใช่ไหมคะอาจจะทำให้จราจรเนี่ยมีความหนาแน่นแล้วก็ อาจจะมีการซื้อมอเตอร์ไซค์ที่เพิ่มขึ้นซื้อรถยนต์เพิ่มขึ้นก็จะทำให้อัตราการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยบ่อยมากขึ้นเลยบนท้องถนนเวลาในชั่วโมงที่เร่งด่วนคนต้องรีบไปทำงานในช่วงเช้าช่วงเย็นอะประมาณนี้ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าจากปัญหาที่กล่าวมานะคะก็คือ จะส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมทั้งหมดเลยนะคะก็คือ เกิดหลักๆเลยก็คือเกิดจากการพัฒนาอุตสาหกรรมค่ะเราจะเห็นได้ว่าขณะที่มีการพัฒนาอุตสาหกรรมเนี่ย อาจจะไม่ได้พิจารณานะคะถึงผลกระทบในด้านสิ่งแวดล้อมสังคมแล้วก็สุขภาพรัฐบาลเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาทางด้านสังคมเท่าที่ควรนะคะอาจจะไปเน้นตรงพัฒนาด้านเศรษฐกิจค่ะเมื่อเราพิจารณาปัญหาทางสังคมนะคะที่กล่าวมาเนี่ยเราจะพบได้ว่ามีปัญหาต่างๆเนี่ยจะมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันค่ะก็คือปัญหาหนึ่งนะคะอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอีกปัญหาหนึ่งนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยอาจจะยังส่งผลกระทบนะคะไปยังด้านใดด้านหนึ่งนะคะเช่น อาจจะเกิดปัญหาประชากรแฝงแล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อปัญหาการจราจรปัญหาการลักขโมยปัญหา ยาเสพติดปัญหาอาชญากรรมนะคะ เราก็จะมาพูดถึงข้อเสนอแนะนะคะข้อเสนอแนะ ข้อที่1เลยนะคะก็คือรัฐบาลเนี่ยควรที่จะมีการ มีมาตรการหรือว่ามีวิธีการป้องกันแก้ไขอย่างจริงจังค่ะมีการลงพื้นที่อย่างจริงจังนะคะแล้วก็ในส่วนของโรงงานอุตสาหกรรมนะคะอาจจะมีการรับผิดชอบในส่วนของการให้ความร่วมมือกับสาธารณสุขโรงพยาบาลนะคะมีการตรวจสุขภาพประจำปีนะคะอาจจะเป็นปีละ1-2ครั้งแบบฟรีๆให้แก่ ผู้ที่อยู่รอบๆโรงงานนะคะชุมชนต่างๆค่ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอาจจะมีการ โรงงานเนี่ยควรจะให้ข้อมูลแล้วก็เหมือนกรณีฉุกเฉินนะคะควรที่จะให้ข้อมูลอย่างรวดเร็วแก่คนที่อยู่รอบๆค่ะสุดท้ายเลยสำคัญเลยนะคะก็คือทุกฝ่ายนะคะจะต้องมีส่วนช่วยกันรับผิดชอบค่ะไม่ว่าจะเป็นโรงงานชุมชนประชาชนหรือว่ารัฐบาลนะคะต้องช่วยกันรับผิดชอบหาแนวทางแก้ไขนะคะปัญหามลพิษแล้วก็ลดการปล่อยมลพิษด้วยค่ะ